ภายในสิ้นเดือนนี้ต้องจบนะครับต้องเรียนทีละ2บท
นี่ในหนังสือไม่มีใช่ไหมเนี่ยอาจารย์
ขออนุญาตครับ
บทที่4นะ
สรุปบทที่สี่ใช่ปะไม่สามเหรอ
3จบแล้วนี่ไง
เอาเหรอ
เอาตามหนังสือก็ไม่จบกันวันนี้นะ ต้องมาสรุปให้ผมดูนี่แหละ
เดี๋ยว
หมายนาฬิกามัน6:30
จริงเหรอ
เออ
ทำไมมัน มันเป็นอะไรวะมันเด็ก อาจจะแย่งนาฬิกาแม่หรือเปล่า ไหน ไม่จบ
บทที่4อยู่หน้า78นะ ใช่ป่ะมัน78นะการส่งเสริมการขายมุ่งสู่คนกลาง อันนี้เป็นจุดประสงค์นะ
มันอยู่สองกลุ่ม
การส่งเสริมการขายมุ่งสู่ผู้บริโภค อย่าซ้ำเลย
ที่อยู่ในการ
แล้ว
สี่โมงแล้วเหรอ สี่โมง
ดูนะครับบทที่4นะครับการส่งเสริมการขาย มุ่งสู่คนกลางนะครับอันนี้หนังสือละ
อ่ะคืออะไรอ่ะ
อยู่ที่หน้า78นะอันนี้เป็นจุดประสงค์
มองไม่เห็นเลย
อันนี้ก็เหมือนกันนี่หว่า เหมือนในหนังสือเลยใช่ไหม
จะให้มันเหมือนในหนังสือแล้วนะครับ
โอเคได้ค่ะ
จะได้ไปไว มันจะได้ไปอ่านหนังสือได้อันนี้เป็นความหมายนะครับ หน้า81เนี่ยนะความหมายของการส่งเสริมการขายมุ่งสู่คนกลางนะครับ ก็คือกลไกสำคัญในการกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคนะครับจุดประสงค์ก็คือชักชวนให้คนกลางคือใครนะครับ ตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายต่อคล้ายๆเป็นพ่อค้าคนกลางนะ เซเว่นอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่าเป็นพ่อค้าปลีกใช่ปะ การส่งเสริมการขายนะมุ่งเราจะเน้นการกระตุ้นการจำหน่ายสินค้าโดยการใช้กลยุทธ์ผลัก นะครับ พยายามนะผลักสินค้าไปสู่ช่องการจัดจำหน่ายนะ เพื่ออะไรนะเพื่อจะได้ขายออกนะพูดง่ายๆนะครับขายได้ นะครับ ความหมายนะครับ การส่งเสริมการขายสู่คนกลางใช้กลยุทธ์ผลักก็จะมี step เหมือนในหนังสือเป๊ะเลยนะครับ แต่มันมีสีสันมากกว่า แค่นั้น
มองไม่เห็นเลย
นะ มองในหนังสือได้นะครับหน้า 81 นะครับ มีอะไรบ้างนะกลยุทธ์ผลักมีผู้ผลิตตัวแทนพ่อค้าส่งพ่อค้าปลีกผู้บริโภคนะครับ แล้วก็คนกลางนะครับจะเป็นการผลักสินค้า ผลักไปให้ใครนะครับผลักไปให้คนซื้อนั่นแหละ วัตถุประสงค์นะครับ หน้า 81 เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะลอกมาจากที่เดียวกัน เหมือนกันเป๊ะนะครับเด๊ะๆ
หนูจะได้ไม่ต้องจด โอ้โห
ดูรูปแบบนะครับรูปแบบการส่งเสริม การขายมุ่งสู่คนกลางนะก็จะมีรูปแบบตรงนี้นะครับตรงกลางนะจะเป็นกลางคือการส่งเสริมการขายมุ่งสู่คนกลางมุ่งไปไหนนะครับก็จะมีการจัด
รู้มันแพงก็ขับรถอยู่
โปรโมชั่นต่างๆเยอะแยะนะครับเช่นลดส่วนลดการขายใช่ไหม
ใช้ข้อมือดูเลยอะพี่
จัดบูธนะครับทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ให้ดูนะครับ
เอาเลย
โฆษณาใช่ป่ะหรือว่ามีการแจกคูปองถ้าคุณซื้อวันนี้แล้วเราจะลดคูปองให้คุณอีก100นะครับ เงินเชียร์ผลิตภัณฑ์นะครับการให้สินค้าฟรี ก็คือให้ทดลองใช้นะครับหรือว่าการให้ของแถมนะครับอันนี้เป็นประเด็นของเขาเลยนะครับ วิธีการส่งเสริมการขายนะครับมีอยู่ด้วยกันเยอะนะครับ อันแรกเลยนะครับเราเรียกว่าการให้ส่วนลดการซื้อและส่วนยอมให้ ใช่ไหมรายละเอียดนะครับอยู่ในหนังสือหน้า 82 นะ เป็นจำนวนเงินที่ผู้ขายให้จากราคาที่กำหนดไว้อันนี้เป็นคำอธิบายนะครับส่วนยอมให้ก็คือการยอมลดราคาเป็นพิเศษให้แก่ลูกค้าที่ทำหน้าที่ส่งเสริมการขายให้แก่ผู้ผลิต การจัดแสดงสินค้าและจัดนิทรรศการนะครับ เปิดหนังสือตามทันไหม อยู่หน้า 85 แล้ว ก็คือช่องทางชั่วคราว ทางการขายนะที่ใช้ต้นทุนต่ำในการนำเสนอและสาธิตสินค้ากลุ่มเป้าหมายที่คาดว่าจะซื้อสินค้า นิทรรศการก็คือการจัดแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นวัสดุสิ่งของอุปกรณ์นะครับแล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆนี้นะครับ การสาธิตนะครับ การสาธิตก็คือการแสดงให้ดูตั้งแต่เริ่มแรกหรือทดลองให้ผู้ ทดลองใช้นะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเราตัดสินใจซื้อนั่นแหละ อันนี้การสาธิตอยู่หน้า 87 นะ อะไร มาดูนิทรรศการอยู่หน้า 86 เมื่อกี้ไม่ได้บอกมาดูการสาธิตอยู่หน้า 87 นะครับอันนี้คือความหมาย
ระวัง
การโฆษณาร่วมนะครับ เป็นวิธีการส่งเสริมการขายที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างผู้ผลิต นะครับหรือคือเจ้าของนั่นแหละนะครับกับร้านค้าที่จัดจำหน่ายนะ เปิดหนังสือทันเปล่า
วันแบบนี้ได้สอบแน่นอนเลย <laughs> เปิดอย่างเดียวอาจารย์บอกเลย
เอา
ทันอาจารย์
เวลาเรามีน้อยนะ
จัดไปอาจารย์
ก็มาสรุปให้ดู
เข้าใจไหม
หนังสือคุณก็ไปอ่านดู
เอาให้ไวเลย
ไม่รู้ว่าจะอ่านหรือเปล่านะ
อ่าน
อันนี้ก็สรุปมาให้
จัดเลยอาจารย์
จะสอบแล้วยังเรียนไม่จบเลยนะ
ถึงทุกความ
คูปองหน้า 90 นะ
จ้ะ
การให้ของแถมอยู่หน้า 93 นะครับ
สรุป 94
เงินเชียร์ผลิตภัณฑ์นะครับการให้สินค้าฟรีมีอยู่ในหนังสือแล้วนะ
อ่า
เป็นวิธีที่นิยมอะไรก็ลอกมาจากในหนังสือเป๊ะๆนะครับ ก็อันนี้แค่สรุปนะครับถ้าคุณนั้นคุณก็ขีดไว้นะขีดตามสไลด์เพื่อเวลาคุณไปอ่านสอบจะได้ไม่ต้องเยอะ
สอบ
อันนี้คือถึงคูปองนะ คูปองอยู่จบบท คูปองนะครับคูปองการค้าการให้ของแถม มาดูเครื่องมือในการส่งเสริมการขายมุ่งสู่คนกลางก็คือวิถีทางที่จะ ให้เขารับรู้นั่นแหละนะครับอันแรกเลยนะเป็นโทรทัศน์และวิทยุอยู่หน้า 93 นะถ้าตามไม่ทัน หนังสือพิมพ์ วัสดุอุปกรณ์ตกแต่งตัวอย่างสินค้านะครับอันนี้เป็นเส้นทาง คู่มือสินค้านะพนักงานสาธิตเอกสารแผ่นพับหรือว่าโบรชัวร์แคตตาล็อกต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการขายมุ่งสู่คนกลางนะ
จบแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอทำไมไวจังอะ
ตอนแรก
เดี๋ยว
ทำไปสามรอบแล้ว
มันไวดีนะ
สอบปีหน้าก็ได้มั้ง
ได้นะเอาอาทิตย์หน้าเราก็สอบ 5 6
จาง
พร้อมแล้วใช่ไหม
พอเที่ยงเลย
นะไป สนองนโยบายหน่อย
แบบเรียน
เตรียมไว้เตรียมไว้ ซ่อมอย่างเดียว
มาไปคนละแผ่นนะครับดึงไปแค่คนละแผ่นนะ
ของประกันภัย
บรรยายนะเนี่ย
ส่งสามบทเองอาจารย์ แต่ฝึกหัดของวิชาประกันภัยส่งแล้ว
เฮ้ยการประกัน